บรรยากาศที่แคมป์ของ บ่อนนี้จะจะแม่นบ่อนเส้นไซเนาะ ในการแข่งเรือเนาะ เส้นไซเนาะ ฝั่งเมืองนั้นเป็นฝั่ง มุกดาหารเนาะพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ คนหลายขนาด
เจ้า เอา ก็ถือว่าปัจจุบันนี้ จักโมงเดี๋ยวบ่ายบ่ายหนึ่งครับอีกสิบนาทีแล้วตอนนี้ เออบางอย่างในผู้ค้าได้ เอ่อทำการไปตัดเอ่อบรรจุรายการทาง เอฟ เอ็ม ห้อยสาม เอ่อเอารายการเพื่อความสงบเบาอีเขาเอ่อเอารายการ
อ่า
สบายดีเขาฟรีเบาเขาพอดเขาเออแล้วก็เอาเพลงเขาสุดเกียร์เออ
อ่า เมื่อกี้จะไปกับเจ้าก็เห็นกับเจ้าก็เลยถามว่า
โอ้ โบเป็นอีแดงที่
ผักซื้อแดงไหน
โบเป็นอีแดงโบเป็นบักไล่ที่ บ่าวไม่แล้วสบายดีโอ้สุดยอดอ่า เอาตอนนี้อนุกรรมการของพวกเขากำลังคุณเขี่ยวโบยุดโบยอนโบถอย
แมน
จนกว่าสิสำเร็จ
อ่า
เนื่องจากว่าพวกเขาเห็นได้มันหลายเที่ยวมันหลายลอง
แมน
เอออิ่มหนำสำราญอาหารหวานข้าวเฮียบห้อยแล้วพอกับมีแห้งแข็งกล้ามแล้วบัดนี้
แล้วก็เมื่อกี้นี่ทั้งเอ้ยครับบนว่าจะสุขขอบใจขับปุ้นต้องขอบใจเจ้าของขับปุ้น
โอ้
อ่าคือว่าเบ้าว่าเจ้าของปุ้นคุ้มสามเด้อแซ่บดี
ขอบใจเด้อเออ หมู่บ้านพัฒนาที่สาม
สวนสาธารณะกว้างขนาดพี่น้อง
สาม
ยาวเหยียด
เจ้าเจ้าเจ้า
สุดสายตาเนาะพุ่นแหละ
ยังอยู่นั่นบนได้มีหยัง
จนฮอด
ใส่ถุงใส่หยัง
สวน พานุฮักเนาะ
ยาวแน่
ทงโมเมนต์ทงน้อยเลย
เอาถุงใหญ่บ่
ทงปานเท่าไหร่ทงเป่าปานเท่าไหร่
เอาถุงถุงนี้ไปเถอะ
อ๋อ เจ้าเจ้าเอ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 า เอาคนไหนเอาคนไหน
ตอนนี้เรือเพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยออกมาเรือพี่น้องเนาะเพราะว่าสีพายกำลังพักผ่อนกินข้าวเที่ยงเนาะ
หมายถึงว่าความหักแห่งสามัคคี ต้องมีการนำขั้นสูงของการของเพิ่นเพิ่นให้การที่นำไปเฮ็ดที่ธรรมดา
ตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นปล่อยเรือสวงเรือสวงออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เป็น เรือสวงประมาณสามสิบ สามสิบห้าสี่พายเนาะ กำลังปล่อยออกมา บ่แม่นเรือสามสิบห้าสีพายเนาะเรือเรือสิบสองสีพายเนาะพี่น้องเรือน้อยเนาะสีขาวชนะเนาะขาดเป็นลำพี่น้องเอ้ย
จะไหนไปที่ยอมเสียเปรียบ มันลมชัดเลยโอ้ย
บรรยากาศตอนนี้คนหลายขนาดพี่น้อง การออกพรรษาอยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารสะหวันนะเขตเนาะ
ที่สามสิบเจ็ด เที่ยวที่สามสิบแปดต่อไปจะเป็นการแข่งขันระหว่างเรือเทพวันไซจากพี่น้องคนบ้านนาแก
เอาสบายดี
สบายดี
โอ้น้องดรีมเนาะมาเที่ยวบุญช่วงเฮือบ่
มาเที่ยวมาซื้อเสื้อ
โอ้เจอกันโดยบังเอิญเนาะเอามันไทยนี่
สบายดี
น้องครีมเนาะไอ้บ่แม่นน้องแม่ละน้องครีม
น้องคีบ
น้องครีมคิ้วดกนี่
น้องคีบคีโร่เลยซื้อสองวันนะพี่น้อง
มากับเอื้อยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องมาเที่ยวงานบุญทรงเรือ
งามขนาด มาจากคนนี่
มากับน้องสองคนสามคน
เป็นจังไดม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่แต่ว่ามันแบบอากาศมันครึมๆอายมากกับไป
อากาศร้อนขนาดเนาะมาผู้เดียว
มาผู้เดียวสายเดียว
สายเดียวเลาะผู้เดียว
กำลังรอแล้วก็เจ้าแข่งแต่ว่ามันก็เริ่มแบบอากาศมันสีครึมๆแดดๆ
เขาเจ้าแค่เหือเลย
แค่ก็จะว่าสามสิบแปดเที่ยวเข้ามาทันซอมีมีทั้งหมดสิบสองกำลังอันห้าถ่ายให้เห็นกำลังสองสามเที่ยว
แต่ก็ฮอตสิ่งบ่
หอบสิ่งจักลำก็เดี๋ยวคัดลงเรือเนาะหรือว่าแข่งความเดียวเลย
แม่นละ มาคู่ปีบ่
ของปีกับบ่ได้มาปีแล้วบ่ได้มาปีแล้วมาแต่ลอยกระทง
ปีกายค่าเกี่ยวข้าวบ่
ปีกายอันค่าเกี่ยวข้าวโลกปีนี้การนี้เกี่ยวข้าวมาวันนี้เนาะหาบข้าวแล้วก็มาเพราะว่าข้าวดอมันสิมันสิแล้วแล้วยังให้ปลาย
ใกล้ใกล้สิแล้วหมดแล้วบ่
เบิ่งสภาพตอนนี้
ตอนนี้มวลชนของพวกเขานี่กำลัง
ใกล้สิแล้วหมดละ
อะไรก็
หลงไหล
ฮะ
ใกล้สิแล้วหมดแล้วบ่
เออจังได้
ย่างย่างเขาที่ว่าอันเขายาวมันน่ากระทอง
เออเนื่องจากว่านครไกรสอนพรหมวิหารของพวกเขาตอนนี้กำลังสวยสดงดงาม
หอน หอน
ฮ้อนขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ
จังใดจังใดก็เอาของความไม่หัวมือเด้อ
โอ้ ดีใจมาพ้อโดยบังเอิญในมื้อนี้เนาะ
ช่วยกัน
พอดีย่างรอเบิ่งในงานผลมาเจอมาพ้อครับเอ่อน้องน้องดรีมเนาะครับน้องครีม
ที่ทางฝ่ายการกับจันทีเดียว
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ซื้อดัง
เพิ่นว่าไว้เป็นตู้
มาพ้อคนดังวันนี้เนาะ
ยังมาทันหัวแสนจ้ะพี่น้องกำลังหัวเท่าไหร่ก็แปดหมื่นถ้าละดังเนาะ
ดังละเป็น
ถ้าละดัง
ดังละ
อยู่ทางฝั่ง
เจ้าน้อยก็เป็นเน็ตไอดอล
เออ
อัศจรรย์นี่ถือว่าเพิ่น
เน็ตไอดอลวันหน้า
ที่เหงื่อ
เจ้า
ไว้ห้อง
น้องครีมในขี้อายไว้นึงเนาะ
แต่ว่าน่าเป็นห่วงที่สุดคือพี่น้องเขาที่หิวบอลลอนแก้มลงติดเยอะหิวกับ
ส่งเพิ่นก็ฮักก็เปิดพี่น้องเอ้ย ฝากไปติดตามเพิ่นเด้อ
แแ
กำลัง
แทนแทน
แแถือว่าเพิ่นบ่ได้
น้องครีมคิวดกบ่ ซื้อซองเพิ่นอะไร
บ่ได้มีทางที่เหงื่อให้อยู่พุ่นแต่ว่าของ
น้องเอ่อ น้องครีมคิวดกหนึ่งเก้า
น้อง ลงน้ำ
สิบเก้า
เจ้า
อายุสิบเก้าบ่
บ่ให้ทิ้ง ฟัง
เจ้า
เนาะให้หิวกลับขึ้นมาใส่
ถ้าได้ฮอด
ยังบ่ฮอดเนาะโดยโดย
ทางขี้
บ่ให้ทิมลงหิมของ
อากาศสิบห้าปี
แม่แทน
โอเค
อากาศสิผาพี่
ของ
หุ่นหันหุ่นหันใหญ่กว่าอายุเนาะ
เออเพื่อว่ามันจะเป็นการ
บ่ได้หุ่นเอื้อยกับหุ่นน้อง
ผิด เออ
หุ่นเอื้อยกับหุ่นน้องน่ะ
เนาะฉะนั้นแล้วก็ซอย
สูงสูง
เอื้อยจอยลงจอยลง
สูงกว่าเอื้อยอีก
ให้ให้ให้เป็นเจ้าการน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ้านเมืองของเฮามีความสวยงามมีความสะอาด
สูงกว่าเอื้อย
นี่ก่อนบัดนี้
งามตา
ไป ไปรอทั่วงานแล้วบ่
กำลังย่างมาทางนี้ได้สิโลออกเมื่อทางนั้นแล้ว เพราะมาออกแบบบ่เฮิงเดี๋ยวยังยังมีเวียกข้างหน้าอยู่
โอ้อย่าเอามาได้
สาวแร่บ้านนาบ่ได้มานำบ่
มาเราเบิ่งงาน มาอยู่เพิ่นมากับหลานเพิ่นเนาะเพิ่นไปรอ
ขี่รถจักรมา
ขี่รถจักร
น้องก็ขี่รถจักรมาบ่
บ่ขี่รถขี่รถใหญ่
เออ
บอหอ
ฮ้อนเนาะอากาศมื้อนี้อากาศร้อนขนาดคนหลายขนาดนี้
อากาศมันร้อนนะพี่น้องเอ้ย มาให้เฮียเบิ่งหน้าสังเกตหน้าแต่ละคนน่ะแบบ
เห็นบอกเจ้าเขียน
เหือเต็มหน้า
อ๋อ
โอ้บอกการบริหาร
บริหาร
ฮะ
เอ่อมันสิ
พี่น้องพี่น้องได้สิ
มืดแล้ว
ไปรอทางใดบัดนี้
ปล่อยเฮือกันทำเพิ่นว่าโอ้เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาอยู่ได้นี่
สิรอไปทางพุ่นเลย รอ
โอ้มื้อนี้
เออทั้งพยากรณ์ห้วยบางเงาอยู่ทางห้วย
มาเจอ น้องดรีมน้องดรีมเนาะบังเอิญ
ห้วยบางเงา
กับน้องครีมคิวดก <laughs> ไปมาเลาะงานบุญช่วงเฮือเนาะ
ห้วยบางเงา ห้วยบางเงาบ่ บ้านเบาเบาซิมห้วยบางเงา
งานหรือว่างานออกพรรษาอยู่ที่นครไกรสอน
เจ้าของผลงานเพลงกระทงหลงคู่
อยู่เมืองไหน
ไปรอทางเทิงเนาะ
เมือง
ฮะ
เมือง
ไปรอเทิงพุ่นเนาะ
เมืองจำพรนี่ต้องกายทางแขกขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลย
จ้ะ แล้วพี่น้องสิพาเลาะเนาะสิพาเลาะได้สิพาเลาะ
ทำบ้านเจ้าของ
น้องดรีมมันสิพาเลาะในงาน
อยู่แล้ว
อันนี้นะเพราะว่า
บุญเนาะ
คอยย่านเขาเจ้าว่าขี่คุยคือเจ้าหนา
เพิ่นแบบว่าปรับปรุงใหม่อะเด้เมื่อก่อนนี่ก็สิเป็นแบบตะพังแบบธรรมดานี่
อ่า เจ้ายิ้มใส่บ่ยิ้มโอ้
ก่อสร้างใหม่หมด
หา
คุยตาย
หากเฮ็ดปีนี้บ่
ฮักก็เฮ็ดปีนี้ฮักก็บ่ทัน
โอ้งามขนาดเนาะ
บ่ทันแล้วคัก
เขากาดนครไกรสอนนี่แล้ว
ฮักก็แล้วนะ
พระเจ้าท่วมดินเนาะ
มันเครื่องเปิด
ที่
มันเครื่องหูหมดเขาเขากาดให้กันหน่อย
ที่แถวนี้เราเป็นอาหารอาหารบ่
ฮะ
ไปไหนทางเมื่อเขากาดเขาเจ้า
เป็นร้านอาหาร
เป็น
หู
แคมหานธรรมดามั้ง
ไปไหนนอกผ่าน
เป็นตะพังแบบสั้นๆเด้
จะออกเป็นไผเด้อป่านนี้เด้อออกมารอยังครับรายงานด่วน
นี่ก็ศาลาแคมของ
เอาครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเบายังครับเบาน้องลูกเคยด่าเบาบุญทวี
บริบทสองแถว
มีผามไส้หรือว่าศาลาแคมของ
และกระเบาตุ้ยแก้วแก้วโค้ง
เจ้า
ผามไส้ของคณะกรรมการ
ที่สาม
ในงานบุญทรงเฮือเนาะ
เจ้าสายคอเป็นการพบกันระหว่างเทพปันไซเป็นเรือจากพี่น้องทั้งบ้านนาแก่นครไกรสอนพรหมวิหารจับตลาดลงน้ำได้ครับฝั่งพบกับสาวสวยจากพรสอง
เพื่อดังและเก็บใส่
โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นระยะ
สิรอเมื่อยเด้อพี่น้อง
ตอนแรกแล้วเนาะ อ่าสิกลับแล้วบ่
แม่สิกลับแล้ว
น้องน้องดีมสิกลับแล้วเนาะ
สิกลับเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ถ้าพยังไม่ทันติดตามฝากช่องมั่งฝากช่องดีไหมเด้อ ทีมสาวลาวสิบแปด
ตอนนี้ตอนนี้แปดหมื่นบ่
แม่นแปดแปดหมื่นเอ็ด
แปดหมื่นซับแล้วเนาะ
แปดหมื่น
สำหรับ เอฟ ซี ของน้องดรีมเนาะ ฝากซองเบาสอนเลยเด้อเนาะ
ได้เด้อราคาโรงงานราคาสาวแปดพันกีบ
อ๋อซองเบาสอนยัง
ตัวหนึ่งราคาเพียงแต่สาวแปดพันกีบเข้ามาเลือกมาเบิ่งก่อนได้เด้อ
ยังบ่ซ้ำซองเพิ่นเนาะ
เสื้อยืดสกรีนงามๆ
อ่านี่คือภาพบรรยากาศเลาะงานบุญทรงเฮือ
ตัว
ออกพรรษาอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะคนหลายดี บังเอิญมาพอน้องดรีมเพิ่นมาเลาะบุญด้วยกัน กับน้องครีม
พอกันโยนเป็ดก็มาถือจักโตเป็ดตลาดได้
บ่ได้บ่ได้เป็ดมือปิ้งทำเนาะ
ว่าจะมาต้มกินเกี๊ยวขาว
เสียเท่าไหร่เสียสามพันบ่
สาสามสิบเลย
อ่า
แค่นังขีบนะ นะ
เอ้ยสิเมื่อบ่วันนี้
สิเมื่อเลยเด้อพี่น้องไว้
ผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้เพี้ยวยาไกลไปไกลบ้ากันอย่าลืมอย่าพลาดกัน
ผางเด้อฝากที่ตามสองสอง สองรีมก็ส่องไอซอนเด้อไว้พอกันใหม่ทีหลังเราสิเมื่อแล้ว
เสียยืดไว้รุ่นเสียยืดไว้รุ่นเด้อ
บ๊ายบายครับขอบใจหลายน้องดรีมเราที่พาเลาะ
ให้หลากหลายสไตล์ที่ให้พี่ให้น้องเขาเลือกเพื่อดี
เพิ่นเป็นเจ้าภาพมื้อนี้เนาะ เจ้าภาพพาเลาะงานบุญออกพรรษา
สนุกสุดใจนะครับเลือกเพื่อไล่
เอารถฝากพี่ชาย
ฮะ
สามตัวสามห้าพันกีบสามตัว
รถฝากอยู่นี่บ่
โอ้คุณท่านผ่าลูก
สามห้าพันกีบเด้อ
อืมโอเคเนอะ
โอเค
ไปสิกลับก่อนบัดนี้
โดยโดยสบายดีเด้อ
บ๊ายบาย
จับแขนลูกจูงแขนหลานจับแขนเพื่อนจูงแขนแฟนเข้ามาพี่น้อง
น้องดรีมยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่สะหวันนะเขตนะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะ เป็นพาเลาะงาน บุญออกพรรษาอยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะมาวันนี้บาสอนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย